แต่งหน้าไปทำพาสปอร์ตอย่างไรได้แบบเดียว ลองพิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกัน อุ๊ย แต่เราในฐานะ beauty blogger เราต้องบอกคนอื่นป้าไม่ใช่คนอื่นมาบอกเรา งั้นไม่ต้องบอกอะไรฉัน มันเป็นขาวดำหรือมันเป็นสีอะแต่ก็เอาเหอะแต่งหน้าได้แบบเดียวอยู่แล้ว <laughs> ซึมโอเคละ ไม่ใช่เซรั่ม ไม่ใช่มาร์กนะ สวัสดีค่ะชาวเน็ตวันนี้ วิญญาณ beauty blogger เข้าค่ะ วันนี้จะไปทำพาสปอร์ตนะคะ ไหนๆก็จะแต่งหน้าเราก็เลยแต่งหน้าอีกแล้ว แต่งหน้าแบบใด แต่งหน้าแบบเดิม มีแบบใหม่แบบสับ แต่งแบบเดิม ใครเคยดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ เริ่มจาก เดี๋ยวจะขอมาร์กหน้าก่อนหนึ่งรอบ เพราะว่า อยากมาร์กไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเลย เพราะว่าอยากจะมาร์กก่อนให้แบบ ผิวมันชุ่มๆ แต่งหน้าติดๆอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ก็เพิ่งตื่นนะ หน้าสดเลย แต่ก็เอาเถอะจะมาร์กหน้าของนี้ อันนี้ซื้อที่ไทยนะคะ ไม่ได้ซื้อที่ญี่ปุ่น จะบอกว่าเคยมาร์กอันนี้แล้วรอบหนึ่ง กูว่าเย็นเนี้ยมันผิดสัดผิดส่วนมาก คือปกติฉันเคยบ่นใช่ไหมว่าโอ้ยแผ่นมันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นนู่นนี่นั่นใช่ปะเยนี่ผิดทุกทฤษฎีฉันเคยบ่นมา ดูจังหวะตาจังหวะปากเล็กมาก ดูดิ มึงแล้วปากใครเท่านี้ นี่กูว่าปากกูบางแล้วนะ ดูดิ เนี่ยเอาขึ้นก็ปิดปากล่าง ต้องดึงมาให้มันพอดีเลย เหมือนเดิม หน้าผากเหลือไม่ต้องสืบ โกยน้ำขึ้นไปก่อน เอาแปะไว้สักหน่อย สัก10นาที ก่อนที่จะไปแต่งหน้าลงอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดใครเจอแล้วบอกเอ้ยตัวจริงสวยมากเลยผิวดีมากเลย แต่ตรงหน้าผากดูไม่สม่ำเสมอนะคะ ดูไม่ค่อยไบรท์ ดูไม่ค่อยชุ่มชื้น ก็เพราะว่าแผ่นมาเนี่ยแหละ เพิ่งตื่นนอน ดูจากสภาพเตียง โอเค เดี๋ยววันนี้จะแต่งหน้าไปทำพาสปอร์ตกับแต่งหน้าปกติคือเหมือนกันนะคะ คนอาจจะคิดว่าว้ายขึ้นปกหัวคลิป แต่งหน้าไปทำพาสปอร์ตอย่างไร ได้แบบเดียว ชีวิตเศร้ามาก มีใครจะสอนฉันแต่งหน้าไหม อยากไหม หน้าฉันมันทำอะไรได้เยอะกว่านั้นหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าไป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 มันก็แบบ สวยแล้ว เราบำรุงมาดีอ่ะ เข้าใจไหม ถ้าเกิดแบบผิวหน้าหนังหน้าเราดี เราก็อาจจะแบบไม่ต้องเครื่องสำอางอะไรเยอะแยะ ไม่กี่ชิ้นก็อาจจะแบบ ว้าวอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราครบ10นาทีก่อน ไม่อยากพูดไปมาร์กไป เพราะว่าเดี๋ยวคนแคปแล้วแบบดูไม่สวย ครบ10นาทีเรียบร้อยแล้วก็มันยังชุ่มอยู่เลยอ่ะ เราก็แกล้งแบบปัดปาดสักหนึ่งรอบเนาะ เพราะมันยังชุ่มอยู่แกล้งปัดคอปัดอะไรไป ถ้าเกิดเป็นคุณแม่โยชิ คุณแม่โยชิปาดไปถึงเท้าเลยค่ะ โอ้ฉันก็ทำเหมือนแม่คุณแม่โยชิไหม แปะไว้ที่เท้า ให้เท้าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าให้ชุ่มไปเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นที่เขานิยมกันแผ่นมาร์คที่แบบเป็นแผ่นๆอะแปะๆ ปกติอะช่างแต่งหน้าก็จะใช้แบบนั้นให้นะก่อนแต่งหน้า ถ้าเกิดสมมติว่าไหนมีเวลาไม่ได้รีบมาก เขาก็จะแปะอย่างนี้ไว้ทิ้งไว้ให้โฟมเหมือนกันนะ แปะทิ้งไว้สัก10 นาที เพราะว่าผิวโฟเป็นคนผิวแห้ง ผิวแห้งไม่ใช่ผิวแห้งตั้งแต่เด็ก ผิวแห้งตั้งแต่เกิดนะ อายุค่ะ เป็นที่อายุมันทำให้ผิวเราแห้งลง อ่ะ คิดว่า ซึมโอเคละ ไม่ใช่เซรั่ม ไม่ใช่มาร์กนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ยเราต้องรอให้มันแห้งไหมนะ สมมติว่ารอให้มันแห้งนิดนึง ฮึบ โอเคไม่ได้ชาร์จ แล้วก็ไปเลยค่ะ ลงบำรุงบำเริงอะไรนิดนึง ก็เป็นตัวนี้ แคปเอานะแม่ แคปเอานะคะ ใช้แบบ จะหมดแล้วเห็นปะ นี่ใช้มาประมาณ1 เดือนมั้ง เขาต้องใช้เยอะใช้น้อยแค่ไหน ไม่รู้ ดูหน้าตัวเองเอาว่า บานประมาณไหน ควรจะหยดประมาณไหนแล้วกันนะ วนๆทาๆไปนะคะ เปิด ตาเตอคิ้วเคิร์ฟไม่ต้องไปเว้นช่องว่าง ทาให้หมด บำรุงให้หมดเลย เธอถ้าเกิดฉันทำอะไรผิด ผิดแบบว่าอันนี้ใช้กับอันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้คู่กับอันนี้ไม่ได้นะคะ ลองพิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าอันเนี้ย อุ๊ย แต่เราในฐานะ beauty blogger เราต้องบอกคนอื่นป้า ไม่ใช่คนอื่นมาบอกเรา งั้น ไม่ต้องบอกอะไรฉัน ถ้าเกิดฉันทำอะไรผิดก็เงียบๆเอาไว้แล้วกัน เอาเป็นว่ารู้กันแค่นี้แหละ รู้กันแค่พวกเรา เดิมตัวเดิมที่เคยใช้ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าวันไหนที่ต้องไปงาน ที่จะต้องใช้ความแบบผิวไม่หยา ก็จะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้าง เนื้อค่อนข้างแบบ เข้มข้น เข้มข้นมากๆ แล้วก็คนที่แบบ ผิวหน้าแอบมันอาจจะไม่ชอบนะ อันนี้ก็เอาไว้ทาก่อนนอนอย่างเดียวได้นะ แต่โฟจะบอกว่าโฟไม่ได้ใช้แค่นี้นะ แค่ว่าช่วงนี้ใช้แบบนี้ แต่ว่าบางทีก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็คือแบบเวลาใครเขาแบบมีอะไรออกใหม่อ่ะ อันนี้เป็นประเภทอยากลองเหมือนกัน อยากลอง อยากซื้อ อยากลองมาใช้ว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ฝนจะตกอะอยู่ดีๆก็แบบ มืดอะ แล้วคนจะมองเห็นความสว่างสวยของหน้าฉันไหมเนี่ย ฝนจะตกเดี๋ยวรีบเรียกมือก่อนนะ เนี่ยเวลาทาครีมนะ ลูดขึ้นไป ลูดขึ้นไป ลูดไป ให้มันแบบ เหมือนว่าหน้าเราจะตึง หน้าเราจะไม่เหี่ยวอะ ลูดขึ้นไป เนี่ย แบบนี้ มาที่กันแดดจ้า ตัวนี้ วันนี้ใช้ตัวนี้ มีหลายตัวนะ มีเยอะมาก ตอนนี้กำลังบ้ากันแดดอยู่ก็มีแบบมาซื้อมาทดลองใช้หลายตัวเลย คอก็ ลูดๆขึ้นอย่างนี้นะคะ คือเห็นคลิปนึงเขาบอกให้เราบำรุงคอด้วยจริงๆมันคอมันบำรุงคอนะ แต่บางทีถ่ายคลิปหรือว่าวันไหนรีบอะไม่ได้ ถ่ายให้เห็นแค่นั้นเอง เสร็จในขั้นตอนของการเตรียมผิว ที่จะไปแต่งหน้านะคะ มันก็ง่ายๆเลยก็มีแบบอย่างที่เห็น เพราะวันนี้เราไม่ได้ไปตากแดดเยอะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่มันร้อน เพราะฉะนั้นอะไม่จำเป็นต้องแบบอะไรหนักขนาดนั้นนะสำหรับโฟในวันนี้นะคะ เพิ่งซื้อเยนี่มาใหม่ไง เราจะลองใช้ให้ดูดีไหม นางเป็นแบบเป็น primer ที่มีส่วนผสมของ shimmer ตอนแรกอะพอลองอันนี้ปุ๊บอะเอามาทา หูมันแบบ ไฟที่ห้างอะมันทำให้รู้สึกว่าเราอยากได้ทุกอย่างเลยเว้ย ฉันไปลองปุ๊บฉันบอกว้าย มันวิ้งวับแล้วมันวาวมาก ไม่รู้นะว่ามันลงแบบเฉพาะจุดแบบ โหนกแก้มไหม อะไรไหมจุดที่อยากให้เป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เนื้อครีมเป็นแบบนี้วู้จะบอกว่าแบบ ทาแล้วมันแบบ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ ทาแล้วมันแบบ มันไม่ได้เบลอหรือพรางรูขุมขนขนาดนั้นนะ แต่เหมือนเขาทำให้เราดูเป็นคน ผิวแบบ glass skin อะเพราะมันมีความ shimmer แบบแต่เล็กมากๆนะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นอะ ผิวก็ดูเงาดูฉ่ำมากขึ้น เฮ้ย ไอพาสปอร์ตนี่มันเป็นขาวดำหรือมันเป็นสีอะ แต่ก็เอาเหอะ จะเป็นสีหรือเป็นขาวดำก็ แต่งหน้าได้แบบเดียวอยู่แล้ว <laughs> เราจะไปแคร์ทำไม เราจะไปถามเพื่อ เราก็แต่งอยู่แบบเดียวแบบเดิม ไม่แต่คิดอยู่ว่าเราจะลงแบบ cushion ดีไหม ต้องปกปิดเบอร์ไหนอย่างนี้ไง อ่ะเอาเป็นว่าเราขอลงแบบคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดแล้วกัน เฮ้ยลง cushion ดีกว่า เพื่อแบบ เผื่อพนักงานเห็นเราเนาะเขาจะได้แบบไปบอกต่อว่าเฮ้ยตัวจริงแบบเขาสวยนะเขาดูดีนะเขาดูไม่แก่ไม่เหี่ยวเลยนะอะไรอย่างนี้ ลงดีกว่า ลงนิดนึงดีกว่า คอนซีลเลอร์ก็จะใช้เป็นตัวนี้ มานานแล้วนะ แต่ว่านี่แล้วก็แบบเหมือนซื้ออันนี้มาด้วย แต่รู้สึกว่าเหมือนอันนี้มันเข้มข้นอะไม่รู้สิ มันอ่ะเดี๋ยวลองดูใช้อันนี้ก็ได้วันนี้ จุดนิดหน่อยพอ เพราะเราไม่ได้มีปัญหาใต้ตาเยอะ อันนี้ก็รอยสิวที่ไปกดมานะคะ ก็เราก็จะแต้มแต้มไป มีรอยดำ รอยแดง รอยอะไรหน่อยก็แต้มไป แต่เดี๋ยวนี้พัฒนานะ ไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้นิ้วนะคะ เก้งแกล้งมี เก้งแกล้งมีอันนี้จิ๋ว ตบไปค่ะ โอ้โหขนตายาวมากสินะ ไปจิ้มอยู่ ไปจิ้มคอนซีลเลอร์อยู่ข้างใต้นี่ มือ ยังไงคลินิกฉีดฟิลเลอร์มือเข้าได้เลยนะ คือความรู้สึกโฟอันคอนซีลเลอร์ของ Hourglass เนี่ยจะมีความปกปิดแล้วก็ได้มากกว่าของ NARS นิดนึงนะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเหมือนเนื้อเขาแบบเหมือนเป็นครีมครีมเหลวๆหน่อยอะ เหมือนเกลี่ยเกลี่ยง่ายกว่า ใช่ปะวะ เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกกูลองก่อน หรือว่านี่ของเรามันใกล้หมดอะมันเลยดูแบบเหมือนแห้งๆนิดนึงอะ แกล้งๆแล้วกันแกล้งๆลงให้เพื่อนๆดูดีกว่าว้ายเพื่อนๆว่ะมีใครอายุเท่ากูเป็นเพื่อนกูได้บ้างไหมเนี่ยในเนี้ยโตกว่าหรือเด็กกว่ากันคะอันนี้เป็น cushion ที่จะใช้วันนี้นะคะ เราเห็นคนเขาทำอย่างนี้ใช่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เนี่ยเนี่ยมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร แต่ว่าเรา คิดว่าก็ ไม่ต้องกดเยอะมากแล้วก็ tap ไปที่หน้าเลย ใช้น้อยมากๆดูดิ แทบจะไม่ออกมาจากนี่เลยอยากให้ผิวมันเสมอกันเพราะว่าวันนี้ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาไปเนาะ ก็เลยเหมือนใช้อันนี้ตบๆนิดนึงพอให้ผิวสม่ำเสมอกันอะไรอย่างนี้ดูไม่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยใต้ตาขาวใต้ตาลอยหรือว่าตรงรอยกลบสิวแบบโดดเด่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้ เราไปแก้มเลยค่ะ แก้มสี ว้าวตอนแรกกรี๊ดเหมือนกันมันสีแบบโอ้ฉ่ำวาวขนาดนี้วะแต่ว่าพอมันอยู่กับหน้าเราอะมันน่ารัก ก็ นิดเดียวพอเพราะว่าสีมันค่อนข้างชัดมากๆส่วนแก้มเนี่ยใครชอบทาแบบไหนก็ ทาไปเลยนะคิดว่าแบบคงไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกเลยขนาดนั้นนะ ส่วนของเราชอบทาไว้ตรงหน้าแก้มตรงนี้ มันดูน่ารักอะ มันดูเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็แก้มแบบโตจมูกหน่อยๆเหมือนแบบไปตากแดดมาฉันไม่ได้ปัดแก้มตลกมาปัดอะไรแล้วแค่มาถ่ายพาสปอ ร์ตเสร็จปุ๊บไปคิ้วเลยได้ไหม ส่วนอันนี้ที่เขียนคิ้วนะคะ เป็นเหมือนพู่กัน เราเขียนไปไม่มีอะไรตามทรงคิ้วเก่าเราเลย มันจะแบบ มีสองหัวด้วยนะหัวฝั่งนี้เป็นแบบนี้ ก็ระบายระบายไป ตรงไหนมันแบบ เป็นช่องว่างก็ถมถมเติมให้เต็ม แป๊บเดียวเลยพี่มิกเรียกให้เปิดประตู ก็อย่างที่บอก ก็เติมเติมส่วนที่มันแบบอย่างหางเราเป็นคนหางคิ้วสั้นใช่ป่ะเราก็แบบเหมือนลากยาวให้มันแบบเลยหางคิ้วมาหน่อย ทำให้คิ้วมันยาวขึ้น เสร็จก็เหมือนเดิม มาสคาร่าคิ้ว ผมสีเข้มสีอ่อน ไม่มีผลใช้แบบเดิมคิ้วเข้มจะทำให้เราดูหน้าดุหน้าเข้มคิ้วอ่อนก็จะทำให้เราดูเป็นคนซอฟต์มากขึ้น เลอะ นี่แล้วก็จะเป็นคนพกอันนี้ นี่ <laughs> Beauty Blogger พกอันนี้ ไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอาง จริงๆวันนี้แอบหยิบกระเป๋าเครื่องสำอางที่แบบ ของในบ้านมาด้วยนะหมายถึงว่า ใช้แต่งที่บ้าน มึงกูก็มีกระเป๋าแบบนี้นะคะทำเป็นเล่นไปแต่งหน้าได้แบบเดียวแต่ว่าแบบนี้นะ จะบอกว่าต่อขนตามาแต่ว่ามันหลุดเริ่มแหว่งละ เดี๋ยววันนี้น่าจะต้องใช้ ขนตาช่วย เสร็จปุ๊บตึ๊ดๆไปที่ ตาค่ะ นี่เปลี่ยนดีกว่า ปกติเราจะใช้อันที่แบบเหมือนเป็นพกออกไปข้างนอกอันนี้ใช่ปะ เชื่อกูไหมว่าหมดอายุไปนานแล้ว ช่วยโหวตหน่อย ทิ้งไม่ทิ้ง คิดว่าหมดอายุไปนานมากแล้วแต่แบบมึงมันยังเต็มอยู่เลยอะแล้วก็ทิ้งไม่ลงอะโหวตมาสิ ทิ้งเถอะค่ะมันหมดอายุแล้วพี่โฟ มีอันนี้ อันนี้ไปจุบอีมดมา ตอนนางแบบโอ้ยอยากจะเป็น beauty blogger แล้วนางมีเยอะมากไปบ้านนางก็เลยบอกเฮ้ยมึงขออันนึงได้ปะก็ไปจุบอันนี้อีมดมา แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะนานมากแล้วเหมือนกัน ก็เหมือนเดิม เต็ม วันนี้ใช้นี้แล้วกัน มีอยู่แค่นี้เลย เดี๋ยวหน้ามืดเดี๋ยวหน้าสว่าง ขออภัยไปเลยแสงมัน เริ่มจากสีอ่อนไปเลย ท้ายทั่วเปลือกตา เอาจริงๆนะ เราไม่มีแบบไม่รู้ทฤษฎีอะไรนะคะ ก็ บอกเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าลงทำไมให้ทั่วเปลือกตา เสร็จ <laughs> นี่แต่งเป็นคิดว่าจะใช้ไล่ไปหมดเลยทุกสี ไม่รู้ถูกหรือผิด ลองดู มาสีที่สองไล่มาเลย ไม่สนใจอะไรละไปแคร์อะไรละ สีที่สอง ลงทับสีแรกไป ใต้ตาใต้ตานิดนึง สรุป ถ่ายออกมา ตาโบตาดำไปหมด อุ้ยแสงคือไม่ได้แล้วว่าแม่ทำไงดีอะตอนแรกมันก็ยังสว่างขาวใสอยู่เลยค่ะ อ่ะแล้วก็สีที่สามไป ไปต่อ ตรงนี้ ไปทำไมไม่รู้ไปก่อน แล้วก็สีที่สี่ไปเลยไล่ไปเลย กูคิดว่าเขาทำมาแบบเนี้ยให้เราใช้ไล่ หรือเปล่าวะ ไม่งั้นมีแบบนี้ทำไมอ่ะแสดงเขาอ่ะให้เราไล่จากอ่อนไปเข้ม เออ น่าจะใช่ ที่แบบให้ทายไล่มันดีนะว่าคนแต่งหน้าไม่เป็นจะได้รู้ไง อ๋อ ไล่จากอ่อนไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตาม step เลยเหรออะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายใช้มันทุกอันจริงๆ อ่ะ สุดท้ายสีเข้มหน่อย เข้มหน่อยแล้วก็อาจจะอยู่ตรง หางตาไป แกล้งทำเป็นแบบเหมือนมีเส้นขอบตา พละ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  แอบมีแบบเงาเงานิดนึงดีกว่า ใช้ shimmer โปะไว้กลางตานิดนึง เออ แดดมาแล้วแดดมาแล้ว ต่อ ยังมี shimmer ใต้ตาล่างนิดนึง คือการที่เราใช้ cotton bud แบบนี้มันดีนะ คือเราใช้เสร็จอะ ก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปนั่งล้างนั่งอะไร แต่วันนี้ไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะแอบต่อขนตานิดนึง เพราะว่ามันแหว่ง อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ อุปกรณ์เตรียมก่อน ต้องใช้แหนบเพื่อหยิบขนตาขึ้นมา จากขนตา ดูขนตาว่ามันแหว่งตรงไหน ปัดไปก่อนนะ ประมาณนี้ฝั่งนี้คือแหว่งแบบแหว่งตรงหางแหว่งตรงหัวตรงกลางเอาแหว่งหมดค่ะ อันนี้ดีมันจะมีไล่แบบไล่ step ให้อะแบบว่าหัวกลางท้ายเลยนะ มาเป็นช่อๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ติดตรง หาง อ่ะ ดูดิ เห็นปะเนียนอยู่นะ เนี่ยจะบอกว่าแบบ ชอบอันนี้มากแล้วทุกครั้งที่แบบไปญี่ปุ่นน่ะ เธอแต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรหรอวะแต่แบบทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่นน่ะ ก็จะไปซื้ออันนี้เก็บไว้ พอรู้สึกว่ามันพอดีกับช่อที่เราต่อขนตาและสไตล์เดียวกันพอดี นี่คือถ้าเกิดใครที่ยังติดขนตาเป็นแผงๆอยู่นะ แนะนำนะคะ การเฉดดั้งอะไรต้องมีหรือเปล่า อันนี้ก็คงหมดอายุไปแล้วมั้ง ซื้อนานมากแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้เลยอะ ปกติชีวิตไม่ค่อยได้จะเฉดไร้ดั้งไร้จมูกเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็แกล้งๆไหมแกล้งๆไร้ดั้งนิดนึง ลองดู มึง กูว่ากูไม่ไร้ดั้งดีกว่า อืม อืม อืมตายห่าไม่เท่ากัน พอเลย เดี๋ยวจะเละเทะไปมากกว่านี้ ถ้าเกิดแบบกูฝืนทำอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ ดูแล ปัดหน้าผากดีกว่า เพราะว่า เขามีหน้ามาได้ปะไม่ได้ใช่ปะ ปัดหัวนี่ดีกว่า ให้มันดูแบบไม่เถิกมาก พอละ พอดีกว่า เดี๋ยวจะไปกันใหญ่กันโต นี่ก็คือเป็นการ แต่งหน้า ไปทำพาสปอร์ต นะคะ ที่ไม่ได้ไปเที่ยวเลยเพราะว่าโอ้พาสปอร์ตหมดอายุแล้วจ้ะ สิ่งที่สวยที่สุดวันนี้คือขนตาว้ายดูมุมข้างสิ ไปดีกว่า ได้อะไรจากคลิปนี้ปะ ใครได้อะไรพิมพ์มาบอกหน่อย เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดู แล้วก็เราจะไปลุคไหน เอาแบบนี้ดีกว่าจะได้ดูมีอะไร แล้วก็ชุดนอนเหมือนเดิม Victoria's Secret ส่วนยายกิฟนี่ก็ซาริโอนะคะ ซื้อนานแล้วรู้สึกซื้อในห้างเซ็นทรัลนั่นแหละแผนกซาริโอ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันต้องขอตัวนะคะ เดี๋ยวไปทำผมก่อนเดี๋ยว ลุควันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาให้ดู โอเคค่ะ total look วันนี้ที่จะมาทำพาสปอร์ต ผมยาวประมาณนี้ไปเลย เพราะว่าอยากให้เขาสับสนตอนเจอตัวจริงกับในพาสปอร์ต ก็ประมาณนี้นะคะ จบค่ะ ว้ายว้ายฝนจะตก แบบว่าถ้าเป็นฝนตกคือจะมืดกว่านี้แล้วก็มีเสียงฝนตกแล้วก็เสียงฟ้าร้อง แล้วเสียงฉันจะสู้ได้ไหม เฮ้ยนี่กูมีหน้ามาสอนคนอื่นด้วยเหรอวะเนี่ย ไม่ได้สอนแล้วกัน บอก โอ้โห ถูจนขนตาหลุดเลยเห็นไหม